โอ้ก็
เป็นไงบ้าง
จริงๆก็เป็น
character
character ใหม่ๆที่ได้รับนะคะ
อืม
ไม่เคยได้มี character ที่แบบว่าเป็นเจ้าของสวนแบบเต็มตัวอะไรขนาดนี้นะคะแล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่มากๆด้วย เป็นพี่คนโตของบ้านวาทินวณิชแล้วก็ต้องเป็นคนที่อบอุ่น เป็นที่รักของชาวสวนชาวไร่ แล้วก็ต้องดูแลปกป้องน้องโรสด้วยค่ะ
อืมส่วน
โดยปกติเราเป็นแบบกินผักอะไรแบบนี้อยู่แล้ว
อืม ใส่รวนไปหรอกไหมแอปเปิลกินเลยลูก
สรุปเป็นเจ้าของสวนแต่ว่าเราไม่กินนะ
เออแล้วก็กินออร์แกนิกนะดี
แอปกินผักค่ะกินผักแต่ว่าแบบว่าถ้าเป็นอาหารเผ็ดอาจจะกินไม่ได้
อ๋อ อืม
ก็เวลาอยู่กับน้องมิมว่าน้องมิมชอบกินแซ่บ <laughs> ก็จะไปนั่งข้างๆเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
คือไม่เหมือนไม่กินไม่เหมือนกันเลยเหรอ
กินไม่เหมือนกัน แต่ว่าเราสามารถ ทานร้านเดียวกันได้ ด้วยกันเราเคยไปทานร้านส้มตำมาด้วยนะ แต่พี่แอฟจะสั่งส้มตำสตรอเบอรี่ไม่ใส่พริกเลย
อืม เออ
ล้างครก
กินเผ็ดไม่ได้โอ้โหแล้วก็ด้วย
ส่วนน้องมิมพริก3 เม็ด
20 เม็ด
พริก3 เม็ด
3 เม็ด 3
แซ่บๆได้เลย
ค่ะ
อ่ะอย่างเวลาที่แบบทำอะไรที่มันแบบเราสองคนไม่ได้แบบชอบเหมือนกันอะไรเงี้ยต้องคุยกันยังไงอ่ะ
อืม
ก็จริงๆก็ แอปเป็นคนที่สามารถไปกับน้องได้ทุกที่ที่น้องอยากไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนแบบว่าสามารถแบบว่าไปได้หมดทุกอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็น้องมิมก็เป็นคนที่แบบค่อนข้างเป็นคนขี้เกรงใจ
อืม
อ่ะ
อืม
ก็เลยทำให้แบบ เกี่ยงกันที่จะทำให้อีกคนสบายใจมากกว่า ไม่ใช่แบบว่า ฉันอยากไปนี้เธอต้องไปกับฉันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือก็ค่อนข้างจะ
อืม
fit in กันมากๆ
ใช
แต่เราย่อมน้องตลอดใช่ไหม
ก็ <laughs> ก็ค่อนข้างให้น้องเลือกค่ะใช่
ยอม
แปลว่าแอปเป็นคนที่อะไรก็ได้ก็คืออะไรก็ได้จริงหมายถึงว่าเอ้ยพี่บอกอันนี้แอปก็บอกอะไรก็ได้ก็คือแบบไม่ถึงขนาดว่าอะไรก็ได้แต่
ยอมอะไรอย่างนี้ยอม
ฉันไม่เอาอะไรเงี้ย
อ๋อแต่มีล่าสุดเราไปสวนสนุกด้วยกัน มีบางอย่างที่แอฟแบบไม่ได้จริงๆนะคะเราสิ
เออ
นั่นก็คือเครื่องเล่นที่ใช้ความสูงแล้วก็
นั่นคืออะไร เร็ว
เร็วพี่แอฟจะไม่เลยส่วนหนูเหรอ
เหรอ
อยู่สูง
โอ้โห
เออ
เลยเล่นได้ทุกอย่าง
โอ้โห เล่นทุกอย่างแบบทุกอย่างจริงๆค่ะแล้วก็เหมือนต้องเล่นเกมกัน
พร้อมมาก
ไวกิ้งหรือรถไฟเหาะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ถ้าเกิดใครที่ไม่เล่นเครื่องเล่นแบบผาดโผนจะถูกหักคะแนนอะไรเงี้ย
เครื่องเล่น อ๋อ
มีเกมหนึ่งที่แอปต้องเล่น <laughs> แล้วก็แบบจริงๆก็ต้องเป็นคนแบบถือกล้องอะไรเงี้ยแอปก็ถือไม่ไหวให้มิมถือแล้วก็แบบ <laughs> ต้องยอมเล่นเพราะว่าเดี๋ยวเสียคะแนนอะไรเงี้ย
อืม
แปลว่าไลฟ์สไตล์จริงๆก็ไม่ได้แบบเป็นคนที่ไลฟ์สไตล์
ไม่เหมือนกันแต่ว่าอยู่ด้วยกันได้ เราจะ
อ่า
อืม
มีใครคนหนึ่งที่แบบเหมือนแบบ
เบรก balance
balance กันใช่ค่ะ
อืม
แล้วเราอยู่ด้วยกันบ่อยไหมคะ
บ่อย
บ่อยมากคุยกันทุกวัน
<laughs> ใช่ค่ะคุยกันทุกวัน
อาจจะอย่างนี้ต้องปรับจูนปะ ช่วงแรกๆที่แบบว่าพอรู้ว่าแบบเอ้ยเราเป็นคนแบบนี้น้องเป็นคนแบบนี้
เออต้องมีอะไรมีที่แบบ
ก็ไม่นะคะเหมือนเราทั้งคู่เหมือนแบบ เปิดใจกันและกันเตรียมมาเปิดใจเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างที่เคยบอกหลายๆคนว่าแบบ แค่วันแรกวันที่2เนี่ยเราก็โดนละลายพฤติกรรม เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็แบบมีวิธีที่จะทำให้เราสนิทกันให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะว่าเราเป็นคู่ที่เพิ่งมาเจอกันจริงๆเรื่องนี้ครั้งแรกคู่อื่นเขา3 ปี8 ปีใช่เราก็เลยต้องแบบว่า รีบใช่ละลายพฤติกรรมให้ได้เร็วที่สุดค่ะ
ละลาย สุด
แต่ในอย่างในเรื่องเนี้ย มันต้องไปถ่ายที่แบบโอ้โหค่อนข้าง location น่าจะลำบากนะสวนต่างๆ เนี่ย
น่าจะทำลายทิ้ง
เออย่านไหนลูกเป๊ะกันแถวไหนอะไรไงต้อง
น่าจะ จะต้องดูแลอย่างดีแล้วแหละ
ก็โชคดีที่ค่อนข้างสมบุกสมบันกันทั้งคู่ค่ะคือเห็นอย่างนี้แต่ว่าชอบลุยมากค่ะอย่างน้องมิมเขาชอบเล่นเซิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบทุกอย่างที่ผาดโผนเขาทำหมดเลย
ๆใช่ เป็นสายลุย
อืม
มิ้มดูแบบว่าลุยทุกเรื่องเลยอ่ะกินแซ่บด้วยลุยด้วย
เออ
ใช่ไหมคะ
เป็นคนรักการผจญภัยแล้วก็รักของแซ่บค่ะ
อ๋อเอาเซ
แล้วพี่อะแซ่บเปล่า
มันเป็นประเด็นแล้ว
เฮ้ย
แอปเปิลแซ่บอย่ายอมสิเธออย่ายอมเธอต้องมีความแซ่บ
เนี่ยชงมาขนาดเนี้ย
ต้องให้คนอื่นพูดหรือเปล่า
เออ
เดี๋ยวนะและแอปก็ไม่รู้
แซ่บไหมคะ
ก็พอตัวค่ะ
อ๋อพออยู่เออ
ไป
ไปเรื่อย
แต่ต้องเตรียมตัวไหมคะว่าแบบพอเราต้องไปลุย location ที่มันแบบ
ต้องถ่ายเป็น
ทำสวนเนาะ
ค่ะใช่ค่ะก็มีแนะนำน้องเยอะค่ะเพราะว่าน้องจะถามเยอะมากเพราะน้องไม่เคยมีประสบการณ์แบบออกกองที่เป็นกองถ่ายละครซีรีส์จริงๆเนี้ยค่ะแอปก็จะมีแนะนำว่าควรพกอะไรไปบ้างสิ่งที่แบบควรมีเวลาไปกองแบบแปรงสีฟันยาสีฟันยากันยุง
อืม
ผ้าห่มอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราไม่รู้ว่าแต่ละ location เนี่ยสภาพอากาศเป็นยังไงมียุงไหมมีแมลงหรือเปล่าต้อง love scene กันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะให้เขาแบบเตรียมเยอะมากค่ะ
เออ แล้ว อืม
อันนี้เรียกว่าดูแลใกล้ชิดเลยนะเตรียมแบบบอกเตรียม
ไม่ชิดสุด เป็นแฟน
หนูจะเล่าให้ฟังว่าตอนที่ถ่าย VTR พี่แอบบอกให้หนูซื้อเก้าอี้ แล้วตอนนั้นหนูก็แบบยังไม่ได้ซื้อหลังรถเขาอะมีเก้าอี้หลายตัวมากเลย
เผื่อแล้ว
อืม
ใช่เผื่อแล้วมี 3ตัว
support สุด
โอ้
ค่ะแต่ว่านั่งคนเดียวแต่ว่าเอามาเผื่อ
เดี๋ยวนะ
หมายถึงว่าแอปเตรียมไปให้น้องเหรอหรือว่ายังไง
เตรียมเตรียมไม่มีบอก
ก็ใช่ค่ะเตรียมด้วยค่ะแล้วก็แบบก็จะมีแบบ2ขนาดอะไรเงี้ยเผื่อบางที location มีที่ใหญ่มากหรือที่แคบอะไรเงี้ยเป็นพวกแบบ
เฮ้ยเราเตรียมพร้อมมากเลยอ่ะ
เหมือนเป็นคนวิตกกังวลนะคะแบบต้องชีวิตต้องสบายนิดนึงอะไร
เออ รีแลกซ์ขนาด
แสดงว่าเดี๋ยวให้มิ้มลองแบบไม่มีแบบแปรงสีฟันยาสีฟันผ้าห่มไปนี่ข้างหลัง
เงี้ย
เราก็มี
ๆขอยืมใช้แปรงสีฟันได้ไหมคะ
เป็นน้ำยาบ้วนปากแทนแล้วกัน
ได้บ้านใหม่นะ อืม
บอกว่าแปลว่ามีไม่ต้องจริงๆไม่ต้องเตรียมนะที่พี่เขาบอกอ่ะบอกว่าต้องเตรียมมานะอันนี้เพราะดูเขามีละ
ก็พอ
ใช่เขาก็น่าจะแบบให้หนูยืมได้
สบายละ
เออ
<laughs> ล้อเล่น
แต่จริงๆแล้วเราเตรียมไว้เผื่อเขาแล้วใช่ไหมคะเตรียม
เออ
ก็มีเตรียมค่ะสามารถยืมได้ยืมใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นไหม เอาขึ้นไปพาดหัว เออ
แต่ก็เตรียมมาเอง
จะถ่าย
จะถ่าย
ด้วยนะ
เรื่องเราจะถ่ายเป็นเรื่องแรกๆเลยและเออเออ
เรื่องแรกเลยค่ะใช่ค่ะเดี๋ยวก็จะมีเวิร์กช็อปมี
ตื่นเต้นกดดัน
read through ค่ะ fitting อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
week หน้า week
ยิงหน้า
หน้าแล้ว
วิกหน้าแล้ว
ใช่
มันตื่นเต้นไหมเราถ่ายคู่แรกเลย
ตื่นเต้นกดดันไหมคู่แรก เรื่องแรก
ถามมิมดีกว่า
อามิม
หนูก็ตื่นเต้นค่ะ จะโกหกไม่ได้ว่าไม่ตื่นเต้น แต่ว่าหนูเตรียมความพร้อมให้ดีมากที่สุดค่ะ แล้วก็เตรียมความพยายาม มีการไปเรียน acting มาก่อนด้วย เพราะว่าหนูก็เริ่มจาก เป็นเด็กตัวเล็กๆ ที่กำลังจะเข้าวงการบันเทิงอะค่ะ
อืม
ก็ไปเรียนมาเนาะ แล้วก็เดี๋ยวรอเข้าเวิร์กช็อป
อืม
เพื่อแบบหา character ว่าโรสเขาจะเป็นยังไงค่ะ
อืม
ของแอปนี่ก็ต้องมีไปโผล่เรื่องอื่นๆด้วยใช่ไหมคะ
มีไหมต้องไป
ใช่ค่ะก็ทั้งคู่เลยค่ะเพราะว่าพอเราเป็นพี่คนโตอะมันก็ต้องเหมือนแบบแต่งงานคู่กันแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นคนในครอบครัวแล้วเราก็จะไปโผล่ทั้งสี่เรื่องเลย
อ๋อ เออ
เยอะไหมคะแต่ละเรื่องพอจะทราบบ้างไหม
อ๋อ ไปเยอะ
แอปยังไม่ทราบปริมาณว่า มากน้อยแค่ไหนอะนะคะแต่ว่าได้เห็นแน่นอนค่ะ
อืมแต่พอเป็นเหมือนซีรีส์ฟอร์มยักษ์เนาะหลายคนอาจจะคาดหวังเราแบบยังไงบ้างแล้วร่วมงานกับรุ่นพี่แบบหลากหลายคนเลยครับ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากกว่าค่ะรู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่เขามองเห็นว่าเรามีศักยภาพที่จะมาอยู่ในซีรีส์ฟอร์มยักษ์นี้ได้นะคะแล้วก็รู้สึกดีใจด้วยนะคะแล้วยิ่งมีแฟนๆที่เขารอ
อืม
support คอยให้กำลังใจเรานี่ยิ่งแบบว่าใจฟูเลยค่ะเพราะว่าเขาก็เป็นกำลังใจให้เราทุกๆวันเลยนะคะอย่างด้อมเรายังเป็นด้อมแบบเล็กๆอยู่ใช่ค่ะแต่เขาก็มีแบบ กำลังใจให้เราแบบว่าเยอะมากๆเลยก็รู้สึกขอบคุณค่ะ
อืม
กดดันไหมลูกเพราะว่าเรื่องแรก
เรื่องแรก
เปิดเป็นเรื่องแรกเลย เปิดเป็นเรื่องแรกเลยนะเรียกคน
มีความ
กดดันค่ะกดดัน
กดดัน กดดัน
<laughs> กดดันค่ะเพราะว่า อย่างที่บอกว่าคนก็อาจจะบางคนอาจจะเพิ่งรู้จักเราด้วยซ้ำยังไม่เคยเห็นอย่างแอฟยังอาจบางคนอาจจะยังไม่เคยเห็น character แบบนี้แอฟอาจจะเล่นมาหลายเรื่องแล้วแต่ character มันก็ไม่ใช่แบบนี้เลย 100% นะคะก็เลยคิดว่าต้องทำการบ้านอย่างหนักเหมือนกันถึงแม้ว่าจะมีประสบการณ์การแสดงมาแล้ว
อืม
อย่างน้องมิมก็ไปเรียน
อืม
acting มาแล้วก็เนี่ยค่ะเดี๋ยวพอได้เวิร์กช็อปได้เข้า
อืม จะได้
character เนี่ยก็จะได้เห็นน้องมิมในเวอร์ชั่นแบบน้องโรสแบบ 100%
เออ อ่ะให้ฝากหนะครับสำหรับเรื่องของเราครับซีรีส์เรื่องของเรา
ค่ะ
ก็ฝากซีรีส์ชุด Four Element นะคะ ในเรื่องวิวาห์ปฐพีไว้ในใจทุกคนด้วยนะคะ
จบปึ้ง